หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์
เจริญธรรม
เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้รักสุขภาพทุกท่านค่ะ
สำนึกดีพี่น้องผู้รักสุขภาพทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวหมอเขียว วันนี้เราอยู่ที่สวนป่านาบุญ9จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมีจิตอาสาประจำที่สวนป่านาบุญ9จะมาสาธิตเมนูอาหารสูตรหมอเขียวค่ะ ชื่อเมนูอะไรคะคุณนก
บัวลอยน้ำขิงธัญพืชค่ะพี่แหม่ม
ค่ะ วันนี้นะคะแหม่มกมลชนกทุมวงศ์จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมค่ะ จะมาดำเนินรายการในเรื่องอาหารค่ะ แล้วก็มีผู้สาธิตวันนี้นะคะ คุณนกแนะนำตัวค่ะ
ค่ะนกเรือนแก้วสว่างวงค่ะ จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะ คุณหมูค่ะ
ชื่อเอ็นดู พูลสวัสดิ์หมูค่ะ จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เมนูน้ำขิงธัญพืชเนี่ย เรามี ยังไงบ้างคะคุณนก
อากาศช่วงนี้นะคะยิ่งโดยเฉพาะที่สวนเก้าเนี่ยนะคะเช้าๆเนี่ยอากาศจะเย็นค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาขอนำเสนอเมนูที่ไว้สำหรับปรับสมดุลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เช่น ถ้าเราต้องการเพิ่มฤทธิ์ร้อนเราก็เปลี่ยนวัตถุดิบให้เป็นฤทธิ์ร้อนแต่ถ้าเกิดเราต้องการปรับสมดุลให้เย็นเราก็เปลี่ยนวัตถุดิบเป็นฤทธิ์เย็น
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือเมนูของเราคือบัวลอยน้ำขิงธัญพืช
ค่ะ
มันก็จะมีส่วนประกอบอยู่3อย่างนะคะอย่างแรกเนี่ยก็คือส่วนของไส้นะคะแล้วก็ส่วนของตัวแป้ง แล้วก็ส่วนของน้ำขิง
ค่ะ
นะคะ ถ้าสำหรับตัวไส้นะคะเราจะมีทั้งที่เป็นฤทธิ์ร้อนเราก็จะเลือกใช้งาดำ
อ๋อค่ะ
แล้วก็งาขาวหรือว่าถั่วลิสงเราผสมทั้ง3อย่างเลยก็ได้
ตัวนี้จะมีแคลเซียมสูงมากเลยนะคะงาดำ
ค่ะงาดำเนี่ยประโยชน์เขาเยอะอยู่แต่ว่าถ้าในหลักของแพทย์วิถีธรรมเนี่ยงาก็จะออกค่อนข้างฤทธิ์ร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จริงๆมันก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเราต้องเลือกใช้ให้เหมาะกับสภาวะร่างกายเราในแต่ละขณะนะคะสำหรับอีกตัวหนึ่งที่เป็นไส้ที่เราสามารถเอามาทำได้ก็คือ
ใช่ค่ะ ร้อน ค่ะ ค่ะ
เช่นถั่วเขียว
ถั่วเขียวซีก
ซีกเนี่ยนะคะอันนี้ถั่วเขียวมันเป็นฤทธิ์เย็น
ค่ะ บางท่านอาจจะแบบงงว่าเอ๊ะเป็นถั่วเหลืองหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่เพราะว่าเขาแกะเปลือกแล้วมันก็เลยเป็น่สีเหลืองนะคะบางคนอาจ
ใช ใช่ มันคือถั่วเขียวแต่ว่า
จะหลงตัวเขียวแต่แกะเปลือกกระเทาะเปลือก
บางคนเขาเรียกถั่วทองเลยนะพี่แหม่มใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะก็เป็นฤทธิ์เย็นนะคะถั่วเขียว
กับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของตัวแป้งตัวแป้งเนี่ยเราใช้แป้งข้าวเหนียว
อ่า ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของน้ำขิงมีอะไรบ้างคะน้องหมู
ก็จะมีขิงค่ะคือมันเป็นขิงแก่ด้วยถึงจะอร่อยค่ะ แล้วก็ น้ำตาลอ้อยค่ะ
แล้วเขาจะเรียกอะไรนะ
จริงๆแล้วน้ำตาลธรรมชาติ
เขาเรียกอะไรนะโอทึงใช่ไหม
ถ้า คนโบราณเนาะหรือ
ค่ะ
คนมีอายุเนี่ยเขาจะรู้จักกันในนามของโอถึงเพราะว่า
เขาจะหอมนะหอมหอมมากเลย
ใช่ บางคนนะพอเรียกว่าน้ำตาลทรายแดง
หอมมากเลย เพราะว่าเขาไม่ได้ผ่านการขัดสี
บางคนเรียกน้ำตาลทรายแดงแต่เวลาไปบอ่กแม่ค้าว่าน้ำตาลทรายแดงเราจะได้เป็นน้ำตาลทรายที่เป็นเกล็ดๆแต่สีแดงนะคะ
ใช ก็น้ำตาลเป็นเม็ดให้ <laughs> เป็นเม็ดใช่ใช่ ก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่แต่ละพื้นที่ด้วย
เราต้องบอกว่าเป็นผงหรือน้ำตาลอ้อยน้ำตาลโอทึงใช่ค่ะ
บางทีต้องบอกน้ำตาลอ้อยน้ำตาลโอทึง นะคะ
หอมมากค่ะ
วันนี้เดี๋ยวอย่างแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวให้น้องหมูทำในเรื่องของน้ำขิงก่อนแล้วกันนะคะ
หั่นเป็นแว่นบางๆทุบก็ได้ทุบก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ การที่เราใช้ขิงแก่เนี่ยเพื่อที่จะให้น้ำที่เราต้มออกมาเนี่ยมีลักษณะหอมแล้วก็มีความร้อนด้วยนั่นคือฤทธิ์ร้อนของเขานั่นเองนะคะ บุให้แบบพอแตกก็พอ
ค่ะ แล้วเราก็ใส่หม้อต้มได้เลย
ค่ะ
ต้มยังไงคะน้องหมูต้มนานแค่ไหนคะ
ต้มน้ำให้เดือดก่อนแล้วก็เอาขิงใส่ค่ะ
ค่ะ ค่ะต้มไปสักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่ง
ก็ให้แบบพอมีกลิ่นหอมเราจะไม่ต้มร้อนมากเพราะอะไรคะเพราะว่าความร้อนที่อยู่ในขิงเนี่ยค่ะเมื่อเราต้มนานไปความร้อนก็จะเพิ่มขึ้นฉะนั้นเราต้องใช้ไฟกลางนะคะแล้วก็ต้มให้แค่แบบพอเดือดแล้วก็ใส่น้ำตาลเลยไหมคะ
ใส่เลยค่ะ
ใส่พร้อมลงไปเลยใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะวิธีการต้มค่ะ
ค่ะ วิธีต้มน้ำขิงน้ำเดือดแล้วก็ใส่ลงไปประมาณ5 นาที
ค่ะของแพทย์วิถีธรรมนะคะก็คือว่าจะต้มน้ำด้วยไฟกลางก่อนให้เดือดนะคะพอเดือดแล้วเนี่ยเราก็จะเอาขิงที่ทุบแล้วเนี่ยใส่ลงไปต้มไปประมาณ5นาทีนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเติมด้วยน้ำตาลน้ำตาลนี้เราใส่เยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะพี่แหม่ม
ค่ะก็คือแค่พอหวานเนาะเพราะว่าเราจะไม่กินน้ำตาลเยอะนั่นเอง
พอหวานค่ะ หวานหน่อย น้ำกินมาก
ของหลักแพทย์วิถีธรรมนะคะก็คือว่าน้ำตาลเนี่ยเราจะกินประมาณวันหนึ่งไม่เกิน3ช้อนโต๊ะนะคะทั้งวันเลยฉะนั้น
สามช้อน
การที่เราจะมีของหวานเนี่ยเราก็ต้องใส่แบบไม่ต้องเยอะมากค่ะแค่พอไปเล่มไปเล่มเนาะไม่หวานมากค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราต้มให้ได้ประมาณ5นาทีนะคะเดี๋ยวเราก็เติมน้ำตาลครบ5นาทีแล้วเราก็ใส่น้ำตาล
น้ำตาลค่ะช้อน
ใส่น้ำตาลอ้อยนะคะ ก็จะเป็นสีธรรมชาติก็คือสีน้ำตาล คนนิดนึง กลิ่นหอมเลย เดี๋ยวพอละลายนะคะเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปิดไฟใช้ได้แล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการทำแป้งนะคะ เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะเราไม่ต้องรีบเร่งจนเกินไป การที่เราใช้ไฟกลางเนี่ย น้ำที่เราต้มก็จะไม่ร้อนจนเกินไป อย่างที่เราเห็นทั่วไปเขาจะใช้ไฟแรงต้มแป๊บเดียวเองค่ะความร้อนในอาหารก็จะเข้าสู่ร่างกายจะทำให้เราป่วยนั่นเองนะคะถ้าเกินไปค่ะวันนี้ที่สวนเก้าเมื่อกี้มานะอากาศจะรู้สึกเย็นๆเหมาะที่สุดก็คือน้ำขิงตอนเช้าเลยค่ะอาจจะแบบชงเป็นน้ำก็ได้ถ้าเราไม่เป็นบัวลอยนะเราก็จะใช้น้ำขิงต้มธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะสีจะเป็นน้ำตาลธรรมชาติแล้วก็มีกลิ่นหอมของขิงแล้วก็น้ำตาลด้วยค่ะ ถึงจะเรียกว่าน้ำตาลบวกขิง ใช้ได้แล้วนะคะเราก็ปิดไฟเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีทำแป้งนะคะนี่น้ำเสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อนค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำแป้งนะคะเดี๋ยวคุณนกจะสาธิตให้ดูค่ะ
ค่ะส่วนประกอบของเราก็คือแป้งข้าวเหนียวนะคะแล้วก็น้ำอุ่นค่ะ จริงๆคือน้ำต้มเดือดนะคะ ก็คือแป้งหรือว่าน้ำเนี่ย เราไม่ได้บอกอัตราส่วนเนื่องจากว่า มันต้องค่อยๆลองนวดดูอะค่ะ เอาเท่าที่มัน ตัว นวดแล้วมันเนียนนะคะเราค่อยๆเติมลงไปค่อยๆเติมน้ำ แล้วก็นวดจนเนียนสามารถปั้นได้อะค่ะ ทำไมถึงต้องใช้น้ำร้อนเพราะว่ามันจะทำให้แป้งเนี่ยสุกเป็นบางส่วนแล้วมันก็จะทำให้เราปั้นได้ถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำเย็นเนี่ยพี่แหม่มมันจะร่วนแป้งมันจะร่วนแล้วก็จะปั้นไม่อยู่นะคะแล้วก็จะปั้นทำให้ปั้นง่ายถ้าใช้น้ำร้อนนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โทษนะคะจะได้ไม่ยืด
เราก็ค่อยๆเติมอย่ารีบใจร้อนนะคะอย่าใจร้อนใส่น้ำทีเดียวเยอะๆนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เรา มันจะพอมันเหลวเกินไปแล้วมันแก้ยากนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราพลาดใส่น้ำเยอะไปหน่อยนึงก็วิธีการก็คือเราก็เติมแป้งลงไปนะคะ
เติมแป้งลงไป
เนี่ยค่ะเริ่มแป้งเริ่มจับตัวนะคะ คราวนี้เทคนิคนะคะไอ้การที่ว่าเราทำแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนื้อบัวลอยตัวแป้งเนี่ยมันจะนุ่มดีเนี่ยมันก็คือต้องพักแป้งไว้
ก็คือการหมักนั่นเองเพราะว่าเป็นแป้งสำเร็จรูปไงคะแต่อย่างเมื่อก่อนน่ะ
หมักแป้งเพราะว่า สมัยก่อน
ตอนเด็กๆนะ <laughs> พูดถึงอดีต แม่ใช่หม้อแป้งไงก็ตอนนั้นน่ะก็จะเป็นแป้งสดฉะนั้นก็สามารถที่จะ
อืม ทำได้เลยใช้ได้เลย
ทำได้เลยแต่อันนี้จะเป็นแป้งสำเร็จรูปฉะนั้นเราจะต้องหมักแป้งเพื่อให้แป้งเขาดูดน้ำให้อิ่มตัวนั่นเองแล้วเขาจะนุ่มนะคะ
ใช่ อ่า ค่ะ แล้วก็การนวดก็สำคัญถ้าการที่เรานวดเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้นุ่มนะคะต้องค่อยๆนวดใจเย็นๆอย่าแบบว่าใช่อย่าใจร้อนอ่ะ
นี่แหละตรงนี้แหละสำคัญใช่ใช่ ใช้เวลาเหมือนกันเนาะ ค่ะ
อืม
แต่ไม่ค่อยถนัดทำขนมเท่าไหร่ <laughs> เนี่ยต้องมานั่งนวดนวดแต่ตอนเด็กๆเนี่ยแม่ก็จะสอนทำนะมี
<laughs> อืม
ทำลอดช่อง ขนมนี้ก็ทำนะบัวลอย
แป้งนวดแบบนี้นะคะพี่แหม่มทำได้หลายอย่างนะเราจะทำเป็นที่เขาเรียกสมัยก่อนที่เขาเรียกขนมต้มก็ได้นวดแป้งแบบนี้เหมือนกันพอนวดเสร็จน่ะแล้วเราก็ไส้เราก็แล้วแต่ว่าไส้เราจะเป็นอะไรถ้าเกิดขนมต้มเนี่ยมันก็คือเอามะพร้าวไปกวนกับน้ำตาล
อ่า ค่ะ ค่ะ
มะพร้าวนะคะเขาเรียกหน้ากระฉีดอะนะแล้วก็ห่อแล้วก็คลุกด้วยเนื้อมะพร้าวทึมทึกอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นขนมต้ม
ค่ะ อืม แต่ที่บ้านเนี่ยเขาเรียกขนมโค ก็จะทำตัดไอ้น้ำตาลแว่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆก็ใช้แป้งนี้แหละห่อแต่ก็ไปต้มต้มเสร็จก็มาคลุกกับมะพร้าว
อ๋อ อื ม
อะไรนะคลุกกับเกลือ
อื
มันก็จะแบบหวานๆเค็มๆเรียกขนมโคแต่ทางภาคกลางเขาเรียกขนมต้มเนาะ
ม ใช่
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ก็แต่ละภาคก็จะไม่เหมือนกันเพียงแต่ว่า ลักษณะก็คล้ายๆกันนะ
เนี่ยค่ะเราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะคะจนแป้งเนี่ยเนียนแล้วไม่ติดมือนะคะสังเกตได้เห็นไหมคะไม่ติดถุงมือละ
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะพักเอาไว้อย่างดีนะคะอย่างครั้งที่แล้วที่นกทำนะ
อืม ค่ะ อืม
นกนวดแป้งตอนกลางคืนแล้วนกก็ใส่ตู้เย็นไว้
ค่ะ ค่ะ
ใส่กล่องปิดฝาไว้แล้วเช้าก็มาทำนะเนื้อนุ่มดีมากเลยนะคะ
ค่ะ แป้งหมัก
มันได้มีการทิ้งไว้ให้เขาเซ็ตตัวดีค่ะ
อิ่มตัวเขาได้อิ่มตัวใช่ใช่ มันจะกินแล้วเนี่ย
เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ
อืมให้เราปั้นได้คือให้ปั้นได้
เนี่ยค่ะ เราลองดูได้เนี่ยค่ะเราแผ่เป็นแผ่นๆได้แล้วอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยค่ะก็เสร็จแล้ว
อ่า ค่ะถ้าแข็งเราก็เติมน้ำได้เนาะใช่
เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพักไว้นะคะ
ให้เขาอิ่มตัวก่อนนะคะเดี๋ยวเราพักไว้แล้วเรามาทำไส้กันต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำไส้นะคะคุณนกมีวิธีการทำไส้ยังไงคะ
เดี๋ยวนกเล่าให้ฟังก่อนว่าถ้าสำหรับไส้งาดำเนี่ยนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะสาธิตไส้ถั่วเขียวนะคะแต่ไส้งาดำเนี่ยเราก็คือเอางาดำกับงาขาวไปคั่วคั่วจนหอมหอมเสร็จแล้วเอามาตำ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ถ้าเราอยากได้ความมันของถั่วลิสงเราก็ตำถั่วลิสงคั่ว
ผสมด้วยกันค่ะ
ปนไปด้วยพอตำแหลกเนี่ยเราก็เอาไปไฟอ่อนๆกวนในกระทะนะคะแล้วก็เติมน้ำตาลมะพร้าว
อือฮึ ค่ะ
กวนให้เขาพอเหนียวเหนียว
ค่ะ
พอปั้นได้แล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะ
อืม
นะคะ แล้วก็พักไว้หรือว่าจะใส่ตู้เย็นก็ได้ให้เขาเซ็ตตัวเป็นแข็งๆเวลาที่เราปั้น มันจะปั้นง่าย
อ๋อจะไม่ร่วนใช่ใช่ค่ะ
แค่นั้นเองนะคะ
ค่ะ
ส่วนสำหรับไส้ถั่วเขียวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราเอาถั่วเขียวเนี่ยแช่น้ำก่อนแค่สักชั่วโมงก็ได้นะคะ
ค่ะ ไม่ต้องแช่ค้างคืนเนาะเพราะว่าเขานิ่มเร็ว
ไม่ต้องแช่ทั้งคืน นิ่มเร็ว
ค่ะ
นะคะ แล้วเราก็เอามานึ่งนะคะนี่เราแช่ไว้แล้ว
เอามานึ่งค่ะ
แล้วเราก็เอา
ค่ะ
เนี่ยตั้งน้ำนะคะ ใส่ซึ้งนึ่งนะคะ นึ่งสักประมาณครึ่งชั่วโมง หรือว่าเราลองชิมดูก็ได้หยิบขึ้นมาแล้วลองบี้เนื้ออันนี้ยังแข็งอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ นึ่งจนเนื้อถั่วเนี่ยนิ่ม นะคะ
ก็เดี๋ยวเรารอให้สุก
เดี๋ยวเราต้องรอก่อนนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้อีกสักนี่เราเพิ่งตั้งสักประมาณ10นาทีได้นะคะ
ใช่ใช่
การนึ่งสักประมาณ25นาที30นาที
อืม
นะคะ
ค่ะ สุกแล้วยังคะ
ตอนนี้ถั่วเราสุกแล้วนะคะนี่ค่ะ นิ่มดีแล้วนะคะเราก็จะเอามาตำเนาะเอาใส่โคกเลยค่ะเราทำแบบง่ายๆพี่แหม่มเราใส่เลย
หอมจังเลย ค่ะ อ่า สไตล์แพทย์วิถีธรรมง่าย
แล้วควรจะต้องเนาะต้องตำตอนร้อนๆเลยนะ
ๆค่ะ ปกติที่เห็นเขาเคี่ยวเนี่ยเขาจะต้องตำไหม
เขาตำพี่แหม่มแล้วเขาก็จะเอาไปผัด
อ๋อ อ๋อ
หรือบางคนเขาก็การทำไส้ถั่วพวกนี้นะคะ มันทำได้หลายอย่าง บางคนเขาก็เอาใส่มูลิเนกเลยเนาะ
อ๋อ <laughs> ง่ายดีเนาะ
แล้วก็ บางคนก็ใส่กะทิด้วยนะ
ใช่ใช่
แล้วก็เอาไป ใส่กระทะเคลือบหรือกระทะทองเหลือง
ค่ะ
แล้วก็เคี่ยวไฟ
อือฮึ
แต่ว่าเราอะทำสไตล์แพทย์วิถีธรรมง่ายๆนะ
ง่ายๆใช
พี่แห่ม่มเราจะลองอย่างนี้เลย เราจะตำแล้วก็
ใส่เลยนะใส่น้ำตาลเลยใช่ไหมคะ
เราจะตำแล้วใส่น้ำตาลเลย คือวัตถุประสงค์ของเราอะเอาแค่ว่าให้ไส้มันมีรสหวานนิดๆ
ค่ะ
แค่นั้นก็พอ
เราไม่ต้องไปเคี่ยวแล้วเนาะ
แล้วก็ถ้ามันพอปั้นได้เราใช้ได้เลย
ได้ค่ะ
เราลองดูวันนี้เราจะใช้แค่แบบว่าเอาถั่วเนี่ยนึ่งร้อนๆ แล้วก็ตำกับน้ำตาล
ค่ะ
เราก็ใช้น้ำตาลอ้อยนี่แหละ
เราก็ไม่ต้องใช้น้ำตาลเยอะเนาะ
เราก็ไม่ใช้น้ำตาลเยอะ
เราก็ไม่ต้องไปเคี่ยวไฟแล้ว ง่ายๆสไตล์แพทย์วิถีธรรม <laughs> เพราะปกติเราจะไม่ค่อยทำของหวานกินกันเนาะ
ตัวงาเหมือนกัน ใช่ น้อยอ่ะ
แต่วันนี้เราทำแบบปรับสมดุลนะคะพี่น้องทางบ้านก็นำไปปรับใช้ได้ค่ะ
ทานพวกนี้ก็ต้องทานแต่พอควรนะคะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าต้องทานแบบว่าอย่าตามใจกิเลสนะ เพราะว่าเวลาที่อาหารบางอย่างเนี่ย
เขาเรียกว่าอร่อยใช่ไหม
พอเป็นอาหาร พออร่อยถูกปากเราก็จะทานเยอะๆ
อ่า
พอเยอะๆเข้าเนี่ยมันก็เกินนะ
อ่า ลองดูลองดูปั้นได้ไหม
อย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ค่อยแหลกเลยพี่แหม่ม เดี๋ยวพี่แหม่มตำอีกนิดนึง
เพราะตอนนี้เราจะใช้เครื่องไงเราไม่ค่อยได้ตำกัน <laughs> เมื่อก่อนตอนเด็กๆก็ตำนะเครื่องแกง
<laughs> อืม
อะไรพวกนี้เราต้องตำเองเดี๋ยวนี้ใช้เครื่องปั่นอย่างเดียวเลยค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะการใช้เครื่องปั่นน่ะมันก็ไม่ดีตรงที่ว่า
มีพลังงานความร้อนใช่ไหม
มีพลังงานความร้อนกับอีกอย่างหนึ่งพี่แหม่มถ้าเกิดแบบเครื่องแกงอะนะถ้าการตำเนี่ยมันจะหอมกว่าเหตุเพราะว่าสมุนไพรแต่ละอย่างอะมันช้ำ
อืม ค่ะ อ๋อ เขาไม่ผ่านความร้อนอ่า
พอมันช้ำเนี่ยกลิ่นมันจะออก
ใช่ค่ะ
ใช่แต่การปั่นเนี่ยมันเป็นการละเอียดมันเป็นการสับ
เออใช่นะมันจะหอมน้อยใช่ใช่เพราะว่าเขาไปผ่านความร้อนไง
อืม
อืม
ไอ้การปั่นเนี่ยมันเป็นการตับหรือแม้แต่พวกถั่วพวกเนี้ยการตำเนี่ยมันจะทำให้เนื้อมันเนียนมากกว่าการเอาไปปั่น
อืมใช่ใช่ เวลาเอาไปผัดมันก็จะมีเนื้อนิดๆนะเขาเรียกว่ารสสัมผัสเนาะ
อ่า อ่า ใช่ เอาล่ะพี่แหม่มนกว่าได้ละ
อ่ามันก็เนียนมันก็โอเคนะ
อ่าใช้ได้อยู่นะเนี่ย
ใช่ ไม่เคยตำตั้งนานแล้วนะ
<laughs> คราวนี้เราลองมาปั้นกันดูเนี่ยค่ะ
อ่าค่ะ
เวลาที่เราปั้นไส้เราก็คือแค่เนี้ยพี่แหม่ม
ค่ะ
เนี่ย กำกำกำ
อ๋อใช้ได้นี่เราไม่ต้องโอ้โห
ให้มันเป็นก้อนแค่นี้เองเห็นไหมพี่แหม่ม
ไม่ต้องไปผัดให้มันหนึ่งไม่ให้ผ่านความร้อนเยอะแล้วเนาะสองก็คือประหยัดเวลา
ไม่ต้องไปผัดให้มันเสีย ใช่ นี่ไง
โอ้โหได้เลยค่ะ
เนี่ยได้แล้วเห็นไหมเราได้ไส้แล้วที่เป็นถั่วง่ายนิดเดียว
อืมแล้วก็ไม่ต้องหวานมากด้วย อืม
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราลองปั้นไว้นะ
อืม ง่ายเลยเนาะ
ง่ายเลยเห็นไหมคะงาก็เหมือนกัน
ถ้า
งาเนี่ยถ้าเราตำแล้วเราไม่อยากเอาไปผัดนะเราก็
อืม
ตำแล้วเราก็ใส่น้ำตาลอย่างเมื่อกี้เนี่ย
อืม
แล้วเราก็มาปั้น
เนาะเราก็จะได้แบบนี้นะคะ
แบบ
เพราะปกติต้องเอาไปเคี่ยวไฟใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลเคี่ยวไฟ
ใช่
แล้วจริงๆแล้วตามหลักทั่วๆไปเขามีใส่เนยด้วยนะพี่แหม่มเพื่อให้มันเซ็ตตัว
อืมก็คือ อ๋อ
แต่นกก็มาปรับวิธีที่เราจะไม่ใส่เนยให้ง่ายๆแล้วก็เนยเนี่ยพวกเนยเทียมมันก็เป็นไขมันทรานเนาะ
ง่ายง่ายง่าย ค่ะ
มันไม่เหมาะไม่ดีกับสุขภาพ
ทั่วไปเขาจะใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่กะทิ
อ่า
นะ
อย่างเงี้ยค่ะ
คือยิ่งปรุงมากก็ยิ่งอร่อยมากพออร่อยมากเป็นไงคะ
ยิ่ง <laughs> กิเลสนะกินมากก็ป่วย
ก็ป่วย <laughs> ฉะนั้น การที่เราจะกินของหวานเราก็ต้องดูนะว่าเออไม่หวานไป
ต้องกินแบบไม่ชอบไม่ชังเนาะพี่แหม่ม
ใช่ใช่ค่ะ เออปั้นได้นะโอเคเลย
<laughs> เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเนี่ยจริงๆแล้วไส้พวกนี้เราก็ทำขนมได้หลายอย่างเนาะเอาไปทำได้หลายอย่าง
ค่ะ
นะคะเอาล่ะนี่นะคะเราก็ได้แล้ว ได้ทั้งไส้ที่เป็นไส้ถั่วและไส้งาดำ
ค่ะ
นี่นะคะเห็นไหมคะ
ปรับสมดุลได้ทั้งสองอย่างก็คือไส้ถั่วเขียวก็เป็นฤทธิ์เย็นไส้ถั่วงาขาวกับงาดำก็เป็นฤทธิ์ร้อน
น้องหมูเอาแป้งมานี่เราพักแป้งเมื่อกี้น้องหมูพี่ให้พักแป้งนี่เราต้องหาอะไรครอบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องหาค่ะ
เพราะอะไรคะไม่งั้นมันโดนลมแล้วมันแข็งใช่ไหมคะ
โดนลมแล้วมันจะแข็งค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะวิธีการทำแป้งเราก็
อ๋อแป้งนุ่มขึ้นเนาะ
เนี่ยค่ะแล้วเราก็บีบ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 แค่นี้ค่ะนะคะ
ไม่ค่อยถนัด
บีบแบนๆนี่
ห่อ
แล้วก็เอานี้ใส่เข้าไป
<laughs>
เนี่ยค่ะ
แป้งบางๆเนาะแต่อย่าให้ไส้มันแตก
เราอยากได้ ใช่เราไม่อยากได้แป้งเยอะเราก็ห่อบางๆอย่างเงี้ยค่ะ
ห่อให้มิด แป้งเยอะ
ขอถุงมืออีกใบลูกนึงดีกว่า ใช้สองมือดีกว่า นี่นะเราได้ลูกหนึ่งแล้ว พี่แหม่มเราทำอย่างเงี้ยเนอะทำแบบง่ายๆเนอะอย่างน้องหมูเนี่ยน้องหมูเป็นคนที่ไม่ค่อยทำอาหารใช่ไหมคะทำไม่ค่อย
ค่ะ
ค่ะ
เป็นนะ
ทำไม่ค่อยเป็นค่ะ
น้องหมูก็สามารถทำเองได้แล้วแบบ
ได้
ง่ายเลยเนาะแค่ไปตำเนาะ
เนี้ยค่ะง่ายเลยเห็นไหม
ค่ะ
ใส่น้ำตาลแค่นั้นเอง
วันนี้พี่นกก็ให้น้องหมูทำน้ำขิงให้
อืม ก็ทำเป็น เพิ่งทำครั้งแรกก็ทำได้เลยเนาะ
น้องหมูก็ทำได้
ค่ะ
ไม่ยาก
เนี่ยค่ะแล้วน้องหมูก็ช่วยปั้นได้ อย่างเงี้ยค่ะ
เห็นเขาทำเป็นสีสีเขาก็ใส่สีธรรมชาตินะ
ใช่ค่ะ
ใส่ใบเตยใส่อัญชันตกในสี
น้ำไงคะพี่
ค่ะ
แหม่มตอนที่เราจะน้ำที่เราจะเอามานวดอะค่ะ
ค่ะ
เราอยากได้สีอะไรเราก็เอาน้ำต้มสมุนไพรต้นกระเจี๊ยบเงี้ยแต่กระเจี๊ยบก็ไม่ดีตรง
อืม ค่ะ
เจี๊ยบแล้วก็ดอกอัญชันก็ใช้ได้
ที่มันมีรสเปรี้ยว
อ๋อ
ดอกอัญชันได้ใช่
นะคะ
อัญชัน
ถ้าสีเขียวก็
ใบเตย
ใบเตย
ปั้นให้เป็นแผ่นๆก่อนกระจายแบนๆถ้าหนาไปก็ไม่อร่อยเนาะแป้งเยอะ
ใช่ใช่
ถ้าบางไปก็ปิดไส้ไม่มิดก็ไส้ทะลักแตกอีกค่ะก็
ทะลักไม่สวยเวลาต้มเนี่ยค่ะ
ฝีมือนะเนี่ย
มันจะ เนี่ยนะคะถ้าเรามีแป้งเกินเราก็เด็ดออก
กลมเลย ค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วก็คลึงเขาหน่อย
ไม่ให้ไส้ไม่ให้เห็นไส้ว่างั้นเถอะ
ให้ผิวเขาเนียนๆใช่ เอาละค่ะ
นี่ได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นกลมๆลักษณะนี้ค่ะ ค่ะแล้วเราก็มา
ขั้นต่อไปเราก็มาต้มบัวลอย
ต้มบัวลอยเขาถึงเรียกว่าบัวลอย
วิธีต้ม <laughs> เดี๋ยวมาดูว่าทำไมถึงเป็นบัวลอย
ค่ะ
น้ำเดือดแล้วค่ะ
น้ำเดือดแล้ว
แล้วเราก็ปั้นแล้วนะเราเอาลงต้มเลย
ค่ะใช้น้ำเดือดแล้วก็
ใช่น้ำเดือดก็อย่าไฟแรงนักเพราะว่า บัวลอยจะแตกนะคะพี่แหม่มแล้วก็เราจะรู้ได้ไงว่าสุกเมื่อไหร่ก็คือ
ค่ะ
รอมันลอยเขาเลยเรียกบัวลอย
นี่คือบัวลอย
<laughs> คือแป้งยังดิบเนี่ยมันก็จะจม
เดี๋ยวเรารอให้เดือดก็คือ
ค่ะมันจะลอยขึ้นพอมันลอยขึ้นมาสักพักหนึ่งเราก็จะช้อนคราวนี้วิธีอะค่ะทั่วไปอะพี่แหม่ม
ค่ะ
เขาบอกว่าตักขึ้นแล้วใส่ในน้ำเย็น
ตัก ค่ะ
แต่นกมีเทคนิคนิดนึงถ้าเกิดเราแช่ในน้ำเย็นเนี่ยมันแช่ทิ้งไว้นานเนี่ยแป้งมันจะอืดบวมแล้วกินไม่อร่อย
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
เขาก็มีวิธีว่าให้เราทำน้ำเชื่อม แล้วปล่อยน้ำเชื่อมให้เย็น แล้วก็เอาเนี่ยไปลอยกับน้ำเชื่อม
อ๋อค่ะ
แล้วเวลาเราจะกินเราก็ช้อนขึ้นมา
ค่ะ
ตัวแป้งเขาก็จะไม่ยุ่ยไม่บวม
ก็คือน้ำตาลที่เราเชื่อมนั้นน่ะเขาจะรัดตัว
ใช
ไม่ให้เนื้อแป้งมันพองอ๋อค่ะ
่ ตัวแป้ง มันพอง อยู่ไว้เนี่ยค่ะเท่านั้นเองแต่ถามว่าใครไม่อยากได้น้ำตาลเยอะแต่ถามมันก็ไม่ได้เข้าไปเยอะหรอก
ค่ะ ค่ะ
เราแค่แช่แล้วเราไม่ได้เอาน้ำเชื่อมนั้นมากิน
อ๋อแค่ไม่ให้เขาพอง
แต่ถ้าเกิดใครแบบทำแล้วกินเลยเนี่ย
ค่ะ
ก็แช่น้ำเย็นธรรมดาได้เลยแล้วพอมันเย็นแล้วเราก็ตักใส่น้ำขิงกินได้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็แค่นั้นเองเห็นไหมคะเริ่มลอยแล้วพี่แหม่ม
ค่ะ
อืม
นี่ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะ
อืม เนี่ยค่ะที่สุด
แป้งก็จะสุก ก็ใช้ไฟกลางเช่นกันเนาะใช้ไฟกลางเช่นกัน
ใช่ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงเดือดแรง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 มากๆเนี่ยค่ะมันมีโอกาสที่ทำให้บัวลอยแตก
ค่ะ อ๋อก็คือไปเร่งเขามากเกินไปนั่นเองเนาะ
อืม ใช่ค่ะเขาขยายตัวไม่ทันเนื้อเขายังไม่ทันสุก
ค่ะ ค่ะ ก็ดูไฟกลาง
เห็นไหมคะเริ่มลอยแล้วเห็นไหมคะแล้วเดี๋ยวมันลอยหมดเราก็ช้อนขึ้นทีเดียวไปเลย
โอเค ค่ะ
เนี่ยค่ะก็เป็นอันเสร็จ
ก็คือ เมื่อกี้ที่คุณนกบอกว่าใช้น้ำเชื่อมเนาะใช้น้ำเชื่อมเพื่อที่จะลอยนี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ
อ่า อ่า เนี่ย อันนี้คือดีเราทำตั้งแต่เช้าเห็นไหมคะถ้าเราแช่ไว้ตั้งแต่เช้ามันไม่อืดเห็นไหมคะอืม
ค่ะ ค่ะ นี่คือเราเคี่ยวน้ำเชื่อมกับไม่ได้ต้อง
อืม ไม่ต้องข้นมาก
ใส่น้ำตาลเยอะก็คือแค่ให้
ใช่ให้มีน้ำตาล
มีน้ำตาลรัดตัวเท่านั้นเองนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยวลอยก็ตักขึ้นได้เรื่อยๆ
เออ ค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเนี่ยเราก็ตักขึ้น
ถ้าอย่างนี้เนี่ยพอลอยอย่างเงี้ยอย่างที่ใต้เขาจะทำขนมโคหรือขนมต้มอะนะพอลอยอย่างนี้เสร็จก็เอาใส่มะพร้าวแล้วก็
อ่า ค่ะ เนี่ย ใช่ค่ะใช่เนี่ยตักใส่ในมะพร้าวขูด
ร่อนเลย ใช่ใช่
มันก็จะเป็น
ก็คลุกกับเกลือนิดหน่อย
ใช่ อันนี้ก็ทำได้เลยนะพี่แหม่มเพราะว่าเนื้อแป้งก็เหมือนกันไส้ก็แล้วแต่เราเนาะอันนี้เรา
ก็ ทำได้ค่ะ เหมือนกัน ใช่ก็แต่เราชอบอาจจะเป็น
เราอยากเป็นถั่ว
แบบนี้แบบงาแบบถั่วเขียวหรือเป็นน้ำตาลแว่นแบบที่แหม่มบอกอะนะก็หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆแล้วก็ห่อด้วยแป้ง
อืม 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 อืมอืม
ก็วิธีการเดียวกัน
อืม เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะลอยหมดแล้วเราก็ตักขึ้นแล้วค่ะพี่แหม่ม
สุกแล้วเราก็ปิดไฟเลยนะคะอันนี้ก็เป็นการเสร็จสำหรับการทำแป้งเป็นบัวลอย
เสร็จแล้ว อืมนี่ค่ะ ดูเหมือนหลายขั้นตอนนะพี่แหม่มแต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้ยากเนาะทุกอย่างมันทำได้ง่ายๆเมนูบัวลอยน้ำขิงธัญพืชปรับสมดุลของเราวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะเราจะมีส่วนประกอบก็คือตัวบัวลอยและตัวน้ำขิงนะคะ
ค่ะ อันนี้ ค่ะ น้ำขิงค่ะ
วิธีทานพี่แหม่มง่ายๆเราก็หา
จ้ะ ห้าลูกพอ
ตะแกรงเนาะ ถ้าลูกพอใช่ไหม นะ นี่
อืม
เมื่อกี้นี้เห็นไหมคะถ้าสีเหลืองเนี่ยมันคือถั่วเหลืองเอ้ยถั่ว
อ๋อนี่สี ถั่วเขียว
เขียวนกเรียกถั่วเหลืองทุกทีเลยนะถั่วเขียวนะคะ
ค่ะ
ไส้ถั่วเขียวเนื่องจากว่าเมื่อกี้ตอนนวดแป้ง
อือฮึ
เราเอาแบบง่ายๆไงพี่ต้องการน้ำร้อนนกก็เอาน้ำขิงที่เราต้มแล้วนั่นแหละ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
มานวดแป้งสีเขาก็เลยต่างกันให้เราแยกออกนะคะ
ค่ะ อ๋อ
เราก็ตักขึ้นมานะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็เติมน้ำขิง
อืม
แค่นี้เอง เห็นไหมคะเราได้เมนู สุขภาพสำหรับปรับสมดุลแล้วนี่นะคะน้ำขิงเนี่ยนะคะวิธีน้ำขิงเอาตามชอบเลยค่ะถ้าใครไม่ชอบหวานนะคะต้มน้ำขิงเฉยๆแล้วมาเติมน้ำตาลทีหลังสำหรับคนชอบหวานก็ได้นะคะอย่างน้องหมูไม่ทานหวานใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะน้องหมูก็ต้มน้ำขิงเฉยๆแล้วก็ใส่น้ำขิงใครคนอื่นจะมากิน
เก่งเฉย
ก็มาเติมน้ำตาลเอานะคะ
หอมเลย
นี่
เหมาะสำหรับ
บางคนก็จะชอบร้อนๆเราก็จะตั้งน้ำขิงให้ร้อนๆเลยก็ได้นะคะ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะบัวลอยน้ำขิง
บัวลอยน้ำขิงธัญพืชปรับ
ธัญพืชปรับสมดุล
สมดุล
สมดุลค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูอาหารสุขภาพสูตรหมอเขียวซึ่งใครๆก็ทำได้แม้แต่น้องหมูยังไม่เคยทำก็จะได้ทำในคราวนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็เรายังมีเมนูอื่นๆอีกนะคะ ท่านสามารถติดตามรับชมได้ทางหมอเขียวทีวี
ทีวี
สื่อสาร
สื่อสาร
สื่อสารเพื่อ
เพื่อการ
เพื่อการ
ความพึ่ง
พึ่ง
พึ่งตน
ตนและ
ตนและ
และช่วยคนให้พ้นทุกข์
ช่วยคนให้พ้นทุกข์
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ตอนนี้เราพี่แหม่มกับน้องหมูเราได้เวลาที่เราจะไปชิมบัวลอยของเราแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
นี่เราได้กันคนละถ้วยเราไปกันดีกว่า
ค่ะไปค่ะ
หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์